ยุคมันเปลี่ยน พระที่มาบวชเนี่ยต้องสำรวมระวัง กิริยามารยาท ขึ้นสู่ธรรมาสน์ต้องสำรวมมองต่ำ อาตมาภาพจะได้แสดงธรรมเทศนา ดับตัณหาราคะพอลงจากธรรมาสน์แม่งเข้ารีสอร์ทกับผู้หญิง ฮะ มันเป็นอย่างนั้นมึงดูแต่ละคนนะเจ้าคุณ โอ้โหเป็นคนที่น่านับถือน่าเลื่อมใส ไอ้ก๊อฟมันก็เลื่อมใสนี่แหละ ฮะ เลื่อมใสมาก รักมากเลื่อมใสจนรักมากมันก็เลยพาไปบ้านซะ มีแต่ผู้มีกิริยาอันงดงามเลยนะ ฮะ มีแต่พระสิ้นคิดนี่แหละไม่ได้งดงามเลยพูดก็ไม่เพราะเข้ามา เพราะว่าอีก๊อฟมันเลยไม่มาหากูเพราะกูพูดไม่เพราะ กลัวกูด่ามัน สุ่มสี่สุ่มห้าในตีนยันด้วย คนมันเปลี่ยนยุคมันเปลี่ยน ฮะ ใครก็เห็น ไปนั่งอยู่ข้างๆโอ้โห นมเบลเลอร์เลยนะ เห็นภาพแล้ว ฮะพระก็นั่งอยู่ธรรมะเทศไปด้วยเรือไปด้วย เนาะ เอาไปเอามาลงจากธรรมะก็ขึ้นรถคันเดียวกัน ว่าไงจ๊ะ ตอนอยู่หน้าคนเป็นอย่างหนึ่งเขาเรียกว่ามีที่ลับที่แจ้ง ไม่ได้ละอายเลย มันจะน่าเคารพเลื่อมใสตรงไหนวะ ฮะ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะทุกวันนี้มันอีแอบไง มันเจตนานะเจตนาฉ้อโกงคนนะฉ้อโกงชาวพุทธเรา เป็นมหาโจรไง อย่าไปเรียกโจรนะเป็นมหาโจร ฮะ นี่ ไอ้เส้นเงินที่บิ๊กเต่าเจอนะจิ๊บจิ๊บ พระพวกนี้เงินสดเนี่ยเป็นกระสอบเป็นคันรถ ที่ไม่มี <laughs> และก็ไม่ละอายแก่ใจนะ ต้องรู้ตัวก็สึกไปเลยเนี่ยตั้งแต่ทันวันแรกเนี่ยไม่ต้องไปทำซ้ำซากให้เขาจับได้ จริงสึกไปเป็นผัวเป็นเมียอยู่ด้วยกันนะสัก10 คน20 คนก็ว่ากันไปถ้าชอบจริงไหมล่ะ ถ้ามันสนุกมันนะ คนขับรถก็เอาด้วยว่างั้น <laughs> เอาไปเอามามันเป็น อะไรเป็นอะไรอ่ะฮะ มั่วก็ใกล้ลูกโพไซทอง ลูกโพไซทองคือรำวงสมัยก่อนมั่วกันน่าดูเลยตอนนี้ นี่มันเป็นอย่างนี้ ยุคมันเปลี่ยนสมัยมันเปลี่ยน เนาะ เพราะฉะนั้น พวกเราวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ย นะเมื่อเห็นโทษเห็นภัยขนาดนั้นนะรีบสำรวมระวังเข้าสู่ศีลสมาธิปัญญาให้ได้เพื่อนำตัวเองออกจาก เพชฌฆาต หรือมัจจุราช นะพวกนี้คืออารมณ์เนี่ยอารมณ์กามราคะตัณหาต่างๆทำอาสวะให้สิ้นให้ได้ อานาปานสติสมาธิเท่านั้น ที่จะกำจัด ภัยอันตรายใจเราได้ ถ้างั้นก็อย่าไปลุ่มหลงรสกลิ่นเสียง หลงรูปกายเนี่ยสอนเขาว่าให้ดับราคะนะอยู่บนธรรมาสน์ พอลงนะไปเสริมราคะนะลงจากธรรมาสน์ นะ มันจะ ตำรวจเขาไม่ได้กินแกลบนะ จริงๆอย่างบิ๊กเต่าเนี่ย พูดขนาดนั้นแล้วยังไม่เอะใจยังไม่เก็ตอีกนะภาพพวกนั้น ผมก็รีบศึกษา <laughs> บิ๊กเต่าพูดรีบศึกษาเขารู้หมดแหละ แต่พวกนี้ไม่มีหลักฐานเนี่ยมันไม่อายนะต้องให้เขาจับต้องมาแฉนี่เห็นไหมเนี่ยค่อยยอมรับ และขนาดนี้ ยังจะเคารพมันอยู่เหรอ ไม่มีความละอายแก่ใจ พวกนี้ ดีนะมีอีกอฟล่าเนี่ยถ้าไม่มีจะซุกซ่อนอยู่ขนาดไหน ฮะ จริงๆบางคนไม่รู้มีเมียกี่คนนะซุกซ่อนมานานแล้วนะ หน้าไม่อายนะเปรตเดินดินเนี่ย ฮะ เสียสถาบัน สถาบันนักบวชสถาบันศาสนาพวกนี้เป็นอีแอบมีอีกเยอะ ฮะ เดี๋ยวก็มีอีกใครดูสิ ไม่จบไม่สิ้นหรอกเพราะคนไม่ได้ปฏิบัติ เมื่อไม่ปฏิบัติใจไม่เข้าถึงศีลเนี่ยโอ้ย มันหน้าด้านหน้าทนนะ กินข้าวชาวบ้านเขาฮะ เงินเขายากลำบากขนาดไหนล่ะ ลองออกให้มันออกไปหาเองเนี่ยเงินชาวบ้านเขานะ ฮะ ที่พูดเนี่ยไม่ใช่พูดเพื่อให้ตัวเองดูดีงดงามนะพูดตามความเป็นจริงตามสัจธรรมไม่ได้โทษใครนะ โทษจิตใจที่เต็มไปด้วยกิเลสตัณหา มันจะต่างอะไรกับคนทั่วไป ฮะ แต่พวกนี้คิดว่าเป็นมหาโจรเพราะมาแอบ มันเจตนาไม่ดีอ่ะ เข้าใจไหม ไม่ใช่อีกอฟทำลายศาสนาหรอกพระพวกนี้แหละทำลายศาสนา ฮะ นักบวชพวกนี้แหละ พวกอีแอบเนี่ยนี่แหละ ฮะ ชื่อว่าไอ้ก๊อฟมันเป็นคนที่สแกนออกไปว่างั้น มองอีกแง่หนึ่งไอ้ก๊อฟเอ้ยอย่างนี้ จัดการอย่างเงี้ย ฮะ เอาออกให้หมด ฮะ มันจะไม่ได้เปลืองข้าวชาวบ้านเขาไง พวกหน้าด้านหน้าทนเนี่ยจริงๆยังอีกเยอะนะนี่จะพูดอย่างเงี้ยถ้าไอ้ชั่วกลัวบาปก็สึกไปหมดซะ เนาะจริงๆอย่าไปเสียดายเลยตำแหน่งนั้นนะ ฮะ เสียดายทำเสียดายศีลเนี่ยนะทำได้เสียดายใจตัวเองอย่าให้พัดตกไปสู่โลกที่ชั่วนะที่พูดให้ฟังเนี่ยพวกเราเนี่ย ให้เห็นโทษนะ นี่ ขวนขวายซะ ไม่มีใครแบกใครหอบใครหามเอาไปได้หรอก <coughs> นะ หอบเอาแต่ความดีความเป็นกุศลธรรมทั้งมวลนะ เพื่อเป็นเนื้อนาบุญจริงๆนะ เป็นเนื้อนาบุญจริงๆไม่ใช่นาบุญปลอม นะ หลวงตาพูดเมื่อ7 ปีก่อนใช่ไหม ไม่มีคนปลอมเป็นมีแต่คนปลอมเป็นพระไม่มีหรอกพระปลอมพวกนี้แหละปลอมเป็นพระ อะ มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรหรอกโอ้โห ขั้นไหนมันก็ไม่มีประโยชน์หรอก นะ ความรู้ไม่ได้ทำให้คนเป็นคนดีนะ นัยยะของความดีไม่ใช่คนมีความรู้ไม่ใช่คนเป็นด็อกเตอร์นะ นัยยะของความเป็นคนดีคือคนดีคือคนมีศีลมีคุณธรรมมีจริยธรรมนะ ยิ่งบวกกับความรู้ทางโลกเป็นด็อกเตอร์ยิ่งประเสริฐเลยนะ ถ้าความรู้ขาดคุณธรรมขาดศีลธรรมเนี่ยโอ้โหเลวร้ายมาก ทำลายล้างได้เยอะมาก เนาะ จำไว้ ทุกวันนี้เห็นไหมอย่าเล่นกับไฟ มันลามมันกำลังเผานะเผาพวกที่เล่นกับมัน ไฟราคะไฟตัณหาเนี่ย นะ แหมไปนอนกับเขาแล้วทำทงเฉย เห็นไหม สบตาชาวบ้านเขาอยู่ นี่ต้องขอบคุณอีเกนมันนะสิกาเกน ฮะ ทัดทิศแย้ม พอทิศแย้มมีอาการ ทิศอาจออกอาการ <laughs> เลยลามไปเลยทีนี้ เนี่ยเมื่อวานเนี้ย คนมาเยอะแยะเป็นร้อยเป็นพันมาหลวงตาบอกกำลังสแกนแล้วอีกอฟมาด้วยเปล่าวะ <laughs> มาก็ไม่เป็นไรหรอกหลวงตามาเถอะ นะ ไม่ต้องใส่อะไรมาแก้ผ้ามาเถอะมาวัดกูดิมาหากู จริง ไม่ได้สนใจหรอกสนใจแต่ศีลแต่ธรรมมัน อย่าไปโทษเขาเลย อย่าไปโทษแต่เขาอีเหนาเป็นเอง เนาะ อย่าโทษแต่เขาอีเหนาเป็นเองเนาะ โทษตัวเองนี่แหละมา <laughs> อย่าไปประจานคนอื่นเหมือนประจานตัวเองกันเลย <laughs> เอาตาเห็นแล้วก็สบาย <laughs> ตอนนี้ลามไปเยอะเลยนะ ดีเหมือนกันนะเนาะ เหมือนไวรัสเหมือนไวรัส เนี่ยพวกนี้ไม่มีภูมิคุ้มกันไง ไม่มีวัคซีนคือศีลสมาธิปัญญา วัคซีนคุ้มกันตัณหาราคะพวกนี้เนาะ เนาะ เพราะฉะนั้นที่ พูดมาเนาะตีหนึ่งตีสองตีสามเนี่ยหลวงตามาพูดนะพูดให้กำลังใจให้เห็นคุณเห็นโทษเนาะไม่ได้มีเจตนา